วันนี้เรามากินกล้วยปิ้งคิงคองนี่อร่อย มีสูตรตั้งแต่ดั้งเดิมมะพร้าวอ่อนฝอยทองภูเขาไฟไส้รวม35 4ไส้4ชิ้น กล่องเท่าไหร่ท่านี้
เอากล่อง35วันนี้จัดโปรให้พี่เหลือ3กล่อง100ค่ะพี่
ร้อนเปล่าเอาร้อนๆนะ
ค่ะร้อนค่ะ
โอเค
ค่ะเอา3กล่องกันนะพี่นะ
เดี๋ยวนะอันนี้ถ้าดั้งเดิมนี่
ปนมะพร้าวอ่อนก็ได้พี่มะพร้าวอ่อน35ดั้งเดิม30
เหรอ
ค่ะ
อ๋อ อันปนรวมกันได้เปล่า
ได้ค่ะพี่ราคาเดียวกันนอกจากดั้งเดิม30 บาท
อันนี้ก็เท่าไหร่เท่ากันป่ะ
ค่ะเท่ากันค่ะต่างกันแค่ว่ามีมะพร้าวอ่อนกับไม่มีมะพร้าวอ่อนดั้งเดิมนะคะพี่ ค่ะ
อันงั้นอันนี้3กล่อง100ดีกว่า
ค่ะโอเคค่ะได้ค่ะพี่
นี่ดูท็อปปิ้งเขาเป็น
เดี๋ยวเอาน้ำจิ้มให้นะพี่
ถ่าน เป็นถ่านด้วยเห็นเปล่า เป็นเตาถ่าน นี่ กล้วยปิ้งคิงคองนครปฐม
ค่ะ ค่ะ
อร่อย
ใช้ถ่านลาวาค่ะพี่
ถ่านลาวา
ค่ะเดือด
อันนี้อยู่ที่7แยก
เซเว่นเจ็ดแยก
เซเว่น7แยกนี่ตรงนี้
แยกค่ะพี่
ซอย99อะเนาะ
แยกมาจากซอย99ถนนเพชรเกษม
ใช่ค่ะ
นี่ดูรอบๆ
ข้ามสี่แยกทุ่งพระเมรุมาใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยวลองชิมดูน่ากินมากเมื่อเช้ามาแล้วรอบหนึ่งยังไม่เสร็จ
ใช่แล้วค่ะจำได้ค่ะ
อันนี้เอาเวลามันจะหวานอีกใช่ไหม
ใช่ค่ะก็คือว่าถ้าพี่ชอบหวานมากก็เติมน้ำลงไปอีกได้ค่ะพี่
น่ากิน
อ๋อ
ถ้าแบบนี้ก็หวานอยู่แล้วค่ะพี่
เดี๋ยวไปกินกับกาแฟดีกว่า
ได้ค่ะพี่
เออ เออ
ค่ะ หนูใส่ถุงให้พี่เขาลูก
นี่น่ารวมนะครับ
ค่ะ
น่ารวมน่ารวมน่ากิน
เป็นครั้งแรกที่เรากิน
อันนั้นเห็นคนโพสเราก็เลยโพสมาตามมั้ง
ค่ะขอบคุณค่ะ เพราะบางทีเช้าเช้าประมาณ8:30อ่ะเสร็จหมดทุกอย่าง
เออ แต่วันนี้ไม่สายอ่ะ
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
<laughs>
อายุมักแล้ว <laughs> เอาลูกรับตังค่ะได้ค่ะ
ไอ้นี้2ถุง1ถุงอันนี้ถุงหนึ่ง
ได้ค่ะแยกถุงแบบนี้ค่ะได้ค่ะพี่
ไปฝากกระถุง ไปเดี๋ยวเราไปหากาแฟกิน
ค่ะ
เออ กล้วยปิ้งคิงคอง อืม อืม
น่ากิน เราจะได้กินแล้ว
<laughs> ขอบคุณค่ะกลับมาอีกทีหนึ่งตอนบ่าย
อืม
<laughs> นี่ค่ะพี่ เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ
จ้า
ค่ะ
3 ชุด100ราคาพิเศษแม่ค้าจัดโปรให้ด้วย <laughs> โอเคไปหากาแฟกินดีกว่า นี่เดี๋ยวเราจะมารีวิวกิน กล้วยปิ้งคิงคองนี่ มี4ไส้นี่เห็นไหม มันจะมีไส้ฝอยทองไส้เผือกไส้มันม่วงแล้วก็ไส้ข้าวเหนียวมูนที่เขาบอกเนี่ยไส้มะพร้าว แต่ถ้าเกิดว่าเดี๋ยวลองชิมดูถ้าไม่หวานเนี่ยก็ให้น้ำตาลน้ำเชื่อมมาอีก เนาะแต่เราคิดว่ามันน่าจะหวานแล้วนี่เดี๋ยวลองชิมก่อนนี่ไส้ฝอยทอง แค่นี้ก็หวานพอแล้วเนี่ย ลองหาน้ำกินแก้เลี่ยนเป็นอิตาเลียนโซดา อร่อยลองกินดู ลองมาซื้อได้นะอยู่แถว7แยกนครปฐม ใครมาไม่ถูกบอกเดี๋ยวบอกทางให้ โอเคเอาตัวกินก่อนนะ มีหลายไส้เลย อร่อย อร่อยอร่อย โอเคกินก่อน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 
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe เวลามีคลิปใหม่ๆแจ้งเตือนจะได้รู้ ขอบคุณครับ